สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่ใต้ท้องรถนะครับผม วันนี้อยู่ใต้ท้องรถคือวันนี้เนี่ยผมก็จะมา ซ่อมเบรกหลังผมนะครับเบรกหลังผมรั่วนะครับเบรกรถมันแตกนะเบรกไม่ค่อยอยู่เบรกไม่อยู่เลยแหละนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยจมหายเลยนะ ก็เลยว่าสังเกตมาดูใต้ท้องรถ น้ำมันมันรั่วเต็มเลยนะทีนี้ผมเอาไว้หลายวันแล้วไม่มีเวลามาซ่อมนะนี่มาซ่อมเดี๋ยวผมพามาดูว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ ปั๊มเบรกรั่วแรงมากนะครับผม ดูมันจะหยดใส่เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อยู่ใต้กระบะนะรถกระบะนี่น่าจะมีทุกคันนะครับเซฟตี้เบรกนะครับ โอ้แคบมากนะ ในรถก็มีแต่สนิมนะไม่ค่อยได้ ทำความสะอาดอะไรนะครับ รถก็เก่าแล้วนะประมาณ20 ปีแล้วล่ะรถคันนี้นะครับ ก็เลย มอมหน่อยแล้วก็ แต่ดีมันนั่งได้นิดหน่อยเพราะว่ามัน เอายางออกเอายางอะไรตรงหลังผมออกมันเลยนั่งได้นะครับผม พามาดูนะว่าตัวเซฟตี้เบรกที่มันรั่วข้างหลังเหยียบเบรกแล้วมันจมตรงไหนนะ ตัวนี้นะครับของผมมันเป็นตัวไทเกอร์ D4D นะครับมัน เป็นรุ่นเก่านะครับอันนี้มันอยู่ด้านขวาด้านฝั่งคนขับนะครับ ผมก็ถอด ตัวนี้แหละใช้ประแจตัวนี้แหละแต่ว่าใช้หัวดีๆหน่อยนะเบอร์10นะครับผม ขันออกตัวเนี้ยข้อต่อเนี้ยยังไม่ได้ออกเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จริงๆบางคนเขาก็ ทำการต่อตรงเอาแหละแต่ว่าผมอยากให้ระบบมันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะถอด เปลี่ยนเอาตัวนี้เปลี่ยนเอานะครับผม ไม่ได้ต่อตรงนะแล้วก็สายเนี่ยมันเป็น สายรอดึงรอโยกอะไรนี่แหละนะครับเพื่อไม่ให้เบรก ล้อหลังมันล็อกนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเนี่ย ถ้าส่วนวีโก้น่าจะอยู่ด้านซ้ายนะ ถ้าวีโก้น่าจะอยู่ด้านนี้นะครับผมเดาเอานะ ว่าท่อมันจะอยู่สับท่อพอดีนะครับ นี่ท่อรถผมก็อยู่ประมาณอย่างนี้แหละนะ เก่าหมดแล้วนะด้านใน นู่น นะครับ เดี๋ยวยังไงผมถอดออกมาให้ดูนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับเซฟตี้เบรกเวลาเราเบรกเนี่ยมัน เนี่ย เวลาเราเบรกเนี่ยมันจมหายไปเลยแล้วก็เบรกไม่อยู่นะครับผม เนี่ยยังไงเดี๋ยวผมขอเวลาถอดแป๊บหนึ่งนะครับผมมันถอด ค่อนข้างยากหน่อยนึงนะครับ เซฟตี้เบรกนะเดี๋ยวค่อยไล่น้ำมันใหม่นะ ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะต้องถอดเนี่ย ที่มันติดกับเพลาเนี่ยตรงนี้นะ ถอดตัวนี้ยกออกไปเลยนะครับง่ายดีเนี่ยถอดตัวเนี้ย ยกออกมาทั้งพวงนั่นแหละ นะ จะให้ดูน็อตว่ามันมีกี่ตัวที่ต้องถอดออกไปก็น่าจะมี เบอร์12นี่แหละตรงนี้1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะครับน่าจะมี4ตัวนะ คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดนะเพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องรถนะครับ นี่ ฝั่งนี้ น็อตก็เก่ามากเลยน่าจะมี2ตัวข้างนี้ ก็ได้2ตัวนะ ยกเป็นพวงออกมา เห็นนะตอนนี้ผมก็นอน ทำอยู่ใต้ท้องรถนะครับผม ก็คือเราก็ถอดออก2ตัวนะ ถอด 3-4 อันนี่แหละคือนี่หนึ่งชิ้นแล้วก็ เป็นเส้นนี้นะครับ นี่สายเบรก ที่มันพ่วงกันอยู่นะ ที่มันอยู่กับเพลาล้อเนี่ยนะ สายเบรกนี้ออกมานะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบผมนะลองทำตามดูนะครับอันนี้ก็เกาะไปด้านบนสูงๆแล้วน้ำมันย้อยนะ แล้วก็ถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ก็พอละตัวที่ติดกับแชสซีเนี่ยก็ไม่ต้องเอาออกนะ แล้วก็ต้องถอดน็อตตัวนี้นะครับน็อตเบรกตัวนี้1ตัวแล้วก็ดึงออกมานะ อันนี้ก็เป็นรูน้ำมันนั่นแหละแล้วก็เนี่ย แล้วก็มาตัวนี้นะ ตัวที่อยู่เพลาเนี่ย เพลาท้ายเราเนี่ยฟับ มันเป็นตัวดึงตัวโยกนะครับ ไม่ให้เบรกมันล็อกวางกันเถอะนะ ตัวเนี้ย โอเคยังไงเดี๋ยวผมถอดตัวนี้นะครับผม เนี่ยมันจะใกล้หน่อยนะเดี๋ยวผมถอดน็อตตัวนี้ตรงเพลา รถเนี่ย เฟืองท้ายไม่ใช่เพลาเฟืองท้ายนะ เบอร์อะไรนะเบอร์10ประมาณเบอร์12นี่แหละถอดตรงนี้เลย นะครับตามนี้ เนี่ยจะถอดออกมาเพื่อเปลี่ยนยางด้วยนะไอ้ที่ยาวๆเนี่ย จริงๆถ้าไม่มียางเนี่ยก็น่าจะถอดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยผมก็จะ คลายตรงนี้แหละ มือหนึ่งมันก็ถือกล้องนะขออภัยด้วยนะ ถ่ายดูให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะไหลไหมเพราะว่าไอ้ มันไม่ได้เหยียบล็อกเบรกไว้นะ แบบนี้อันตรายมากนะครับเวลาเรา ขับไปเนี่ยเราไม่ได้ดูนะครับท่านใดมีรถอายุหลายๆปีก็ลอง ส่องดูบ้างนะครับผมเพราะว่ามัน อาจจะแตกได้นะครับผมนี่แตกเลยนะเนี่ย แตกแบบทะลักไหลออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาหมุนก่อนนะ เมื่อถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เห็นนะ อันนี้อยู่กับเพลารถนะ ตัวนี้อยู่กับเพลารถ นี่อยู่กับเพลา อันนี้อยู่เฟืองท้ายรถพูดผิดนะอันนี้อยู่เฟืองท้ายรถอันนี้ก็มา เหล็กเนี่ยจะโครงเหล็กเนี่ยจะมา อยู่กับตัวปั๊มนะครับ ตรงเนี้ยมันไว้โยกปั๊มนะ ต้องเอามัน หาอะไรหนีบออกก่อนนะมันเปื้อนสกปรกมากเลยนะ มียางอยู่มันหนีบยางไว้อยู่นะครับ หาครีมมาหนีบนี้ออกก่อน นะ แต่ว่าผมซื้อมาแล้วแหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใส่กันได้ไหม โตโยต้านะครับตัวนี้น่าจะ ร่วมกับ Mighty Tiger นะครับ Mighty X Tiger น่าจะกันได้อยู่นะ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยว หนีบเอาไอ้นี่ออกก่อน จะต่อตรงก็ได้นะครับผม นี่ผมยังชั่งใจว่าผมจะต่อตรงหรือว่าผมจะ ไอ้นั่นดี หรือว่าผมจะ ใส่ตัวนี้ดี แกะเหล็กนี่ก่อน จะใส่ไว้ดีไหมเนี่ยยางกันฝุ่น ขาดหมดแล้วนะครับยางกันฝุ่นนะ ใส่ไปยังไง เละหมดเลยนะครับผม แกะออกไม่ได้เลย เนี่ยนะถอดออกมาแล้วนะครับผม ตัวเนี้ย นะครับ นี่ตัวของเดิมของมันคือยางมันผุหมดแล้วนะผมก็ฉีกทิ้งหมดเลยนะ แต่ตัวต่อไปที่ผมจะใส่เนี่ยผมจะ ไม่ใส่ยางแล้วนะ จะใส่ไว้เพียวๆแบบนี้แหละนะครับผม จะปล่อยไปเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันวางอยู่เฉยๆแบบนี้นะ มีรอยอยู่นะ มันก็จะตั้งอยู่ประมาณลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้หูเนี่ยมันจะไปติดอยู่กับ ไอ้คัสซีรถอีกทีหนึ่งนะ จะร้อยอยู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก่ออยู่กับตัวรถตัวนี้เอาค้างไว้เฉยนะ ไปค้ำกันไว้นะครับ น่าจะกันตัวนี้ มันล็อกกันเบรกล็อกกันอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปใส่นะครับผม เนี่ยถอดออกมันก็จะโล่งๆแบบนี้นะครับก็มันจะโยงจากตรงนี้ มาหาตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมนะ คือยางมันขาดนะครับยางกันฝุ่นมันขาดนี่ผมก็ถอดออกเลยนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้คือมีหน้าที่มันไปดันตัวไอ้นี่เฉยๆนะครับดันแกนลูกสูบแกนปั๊มตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มเหมือนกันนั่นแหละนะครับผม นะแต่มันก็โยกได้นะ หลักการทำงานน่าจะแค่ไปช่วยดัน เบรกตัวนี้เฉยๆนะครับ คือสรุปก็คือถอดได้ถอด3ตัวนี้ถอดอยู่ดีนะครับ ถอดตัวนี้ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมาใส่ ให้มันเข้าร่องกับตัวนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ สรุปคือถอดมาหมดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมไม่มีอะไรนะครับทำเองได้นะครับทุกคนนะ แล้วก็ไอ้ วิธีไล่น้ำมันเบรกก็ธรรมดาครับไล่น้ำมันเบรกทั่วไปนั่นแหละนะครับผม นะ ไล่ทีละเส้นก็ได้หรือว่าจะปล่อยตรงไหนสักที่หนึ่งหน่อยๆหนึ่งแล้วเราก็ย้ำๆด้านบนเอานะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรมากมายมากไปกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปไล่น้ำมันเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวมันเบรกอยู่ยังไงผมก็จะรีวิวให้ดู ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับผมต่อจากนี้เลยนะ เนี่ยอยู่ใต้ท้องรถนะครับผม นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะดูมือดำนะครับผมมือดำไม่พอหน้าดำด้วยนะ ก็ เราก็ทำเองบ้างนะครับผมเป็นบางอย่างนะขออภัยด้วยนะหน้าดงหน้าดำหมดเลย คือข้างล่างเนี่ยมันก็มีแต่น้ำมันนะครับผมก็ปูเอาแบบนี้นะ ก็สามารถทำเองได้ก็ทำจะเช็ดหน้าก็ไม่ได้มือมันดำนะครับผมเตาะหน้าดำหมดเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปไล่น้ำมันกันก่อนนะครับ ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะทำคนเดียวไล่น้ำมันคนเดียวนี่แหละนะครับไล่น้ำมันก็ไม่ยากนะครับผมคือใส่ตัวชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ล็อกให้แน่นนะครับชุดนี้นะ จุดนี้ล็อกแน่นเหมือนปกตินะครับแล้วก็ ผมก็มาคลายตัวนี้ไว้หน่อยหนึ่งนะครับผมคลายตัวล่างนี้นะ ตัวเนี้ยไว้หน่อยหนึ่งนะครับ คลายแบบว่าให้น้ำมันมัน มีโอกาส ยิงแบบฟิตๆออกมาได้นะครับแล้วก็ไปไล่น้ำมันคนเดียวด้านบนได้นะครับ ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับมันก็จะแข็งเหมือนเดิมนะครับผม นะขอแค่อย่าปล่อยน้ำมันแบบว่าน้ำมันในกระปุกมันอะในกระปุกด้านบนอะอย่าให้มันหมดไปนะให้มีน้ำมันบนในกระปุกก่อนนะครับ เดี๋ยวในนี้ก็จะเต็มเองนะครับเต็มแล้วนะเบรกแข็งแล้วนะ ใช้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นของเทียมนะพลาสติกมันหักไปแล้วตัวเนี้ย เหลือข้างเดียว อันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ใส่ยางนะ ยางไอ้ที่กันฝุ่นอะไรไม่ใส่หรอกนะครับ เดี๋ยวหมั่นเช็คบ่อยๆเอาแล้วกันนะครับผมถ้ามันเสียแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จะไม่ต้องใส่กันฝุ่นแล้วมองไม่เห็นนะครับ สนิมเต็มเลยของเดิมนะนี่ของใหม่นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับตอนนี้อยู่ใต้ท้องรถนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับ รถผมก็เก่าแบบนี้นะ ผมพาดูด้านล่างนะ เนี่ยด้านล่าง สตาร์ทรถอยู่นะ เราจะมาฉีดนะตรงที่มันแตกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ